ก็สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่สี่นะครับสำหรับ อี พี ที่สามนะครับเราก็ได้สร้างในเรื่องของตารางการสั่งซื้อสินค้าหรือ ที บี Order กันแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่สี่นะครับเดี๋ยวครูจะมาแนะนำนะครับการสร้างตารางรายละเอียดการสั่งซื้อสินค้านะครับหรือ ที บี Order นะครับ Detail นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาสร้างกันเลยนะครับก็ให้ทุกคนคลิกไปที่ เอส คิว แอล นะครับแล้วก็ create ขึ้นมาได้เลยนะครับ Table เหมือนเดิมครับ ที บี underscore order นะครับ underscore detail โอเคครับเดี๋ยวครูขอขยายอ่าประมาณนี้นะครับอ่าตรงนี้เหมือนเดิมครับก็ให้เคาะ enter ลงมาเรื่อยๆนะครับอืมกดแท็บสักเล็กน้อยนะครับเพื่อที่จะให้ดูเป็นระเบียบนะครับก็ detail นะครับอ่า d underscore id นะครับตรงนี้ก็ให้เป็นเอ่อ int นะครับ int ข้างหน้าสักแค่สิบตัวอักษรก็น่าจะพอนะครับเป็นเอ่อ auto นะครับ increment นะครับ not null โอเคเสร็จแล้วนะครับก็เป็น order ไอ ดี order underscore ไอ ดี นะครับอันนี้ก็จะเป็น int เหมือนเดิมนะครับก็สักสิบเป็น not null แล้วก็ p underscore ไอ ดี นะครับรหัสสินค้านะครับอันนี้ครูตั้งเป็นวาชานะครับช่วงแรกนะครับก็ต้องตั้งให้เหมือนกันนะครับก็ตัวนี้ก็น่าจะเป็นแค่สิบตัวอักษรครับ now อ่าโอเคเสร็จแล้วก็เป็นอ่า p underscore price นะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของราคานะครับตัวนี้ก็จะเป็นอ่า int แล้วกันนะครับตัวเลขก็ไม่น่าจะเกินสิบหลักนะครับสิบหลักพอตัวนี้ก็เป็น not null เปลี่ยนใจนะครับเดี๋ยวครูตั้งตัวนี้เป็นโฟร์ดีกว่านะครับ อ่ะ เป็นโฟร์แล้วกันนะครับจะได้เป็นจุดทศนิยม นะฮะจะได้ดูสวยงาม ต่อไปนะครับก็คือ p underscore q นะครับ q ty นะครับตัวนี้ก็จะเป็น int นะ int ก็ไม่น่าจะเกินสักสิบหลักเผื่อไว้นะครับ และสุดท้ายก็จะเป็น ราคารวม เป็นแล้วกัน ก็น่าจะไม่เกินสิบหลักนะครับ อืมโอเคนะครับก็ น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะคราวนี้ใส่ primary key เหมือนเดิมครับ อืม primary key ตัวนี้ก็จะเป็น d underscore id นะครับ แล้วก็มากำหนดตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ engine เท่ากับ inno db default set เท่ากับ U T F แปด นะครับโอเค อ่ะเรียบร้อยนะครับใส่คอมเมนต์ด้วยนะครับเกือบลืมนะครับใส่คอมเมนต์ไปด้วย อ่าโอเค อืม อืมโอเคเรียบร้อยนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็น รหัส รหัส ราย ละเอียดนะครับ การ สั่ง ซื้อนะโอเคครับ อันนี้ก็ รหัส การ สั่ง ซื้อ รหัสสินค้า ราคา จำนวนการ สั่ง ซื้อ แล้วก็ ราคารวม โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก็ create table ตารางที่ชื่อว่า tb underscore detail นะครับ โดยอันแรกก็เป็น d underscore ก็คือ อ รหัสของตาราง tb underscore detail นะครับ ก็สร้างเป็นตัวแปร int นะครับ สิบ ตัวอักษรนะครับ ให้รันอัตโนมัตินะครับ เป็น auto increment นะครับ แล้วก็ไม่เป็นค่าว่าง นะครับ แล้วก็ใส่คอมเมนต์นะครับทุกตาราง แล้วก็มีตาราง order ไอ ดี เข้ามาร่วมด้วยนะครับ ก็คือรหัสการสั่งซื้อ แล้วก็ดึงนะครับข้อมูล p underscore id นะครับ วาชา นะครับ เหมือนเดิมครับอันแรกเราตั้งเป็นวาชานะครับ ก็จะให้ได้ให้มันสอดคล้องกันนะครับ ตั้งเป็น not now comment เหมือนเดิมนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ สำหรับ ตารางนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี ห้า นะครับสำหรับ อี พี เท่าไหร่ เดี๋ยวขอโทษทีนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ อี พี ที่สี่ นะครับ ก็คงเพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงเพียงเท่านี้ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ